มีมาว่ากาจอว่ะต้องหาผู้แบบนิวบี้ไล่ตามความฝันไปให้เขา
อะไรจะมาหาลูกศิษย์เพิ่มเหรอ
เหรอกูรู้สึกเดิม
ก็แปลว่าก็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 เยอะนะอืม
ใครก่อนไอ้เหี้ย
ต้องรูปกันเพื่อเป็นวิธีใช่ไหม ผมไม่ได้ออนนานเกินนะโดนเปลี่ยนหัวคิว
อะไรวะสอนเด็กให้ถึงจุด สุดยอด มาเฮ้ยโดนเตะออกจากกิลเหรอไม่นะ ไอ้เชี่ยกูโดนเตะ ชื่อเกี่ยวอะไรเข้าดิ The fuck สุ่มสิ
เอา
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
เกมนี้มันหลุดเลทเยอะไม่ลุ้นหรอกไม่ลุ้นหรอกอืม
私がすぐに。
รอบที่หนึ่ง เกลือ
そうな時、
อืม
私が一緒に立ち向かってあげましょう。お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
พี่รู้จัก บัตรพันสองป่ะ
ฮะ
พี่รู้จักบัตรพันสองป่ะ
บัตรอะไร
บัตรพันสอง
ทำไม
ใช้
เฮ้ย เอาจริงเหรอ
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
โอ้โหแด่เธอผู้เดียวเอาไปเลยกินคมคม
こっちの言葉の方がより自然かもです。はじめまして。
เอาแล้วว่ารอบนี้กูว่าได้
จริงอ่ะ
กูบอกแล้ว เห็นไหม เห็นไหมไอ้เหี้ยได้ กูบอกแล้ว easy easy
<laughs> อะไรนะ
ごきげんよう先生。
ไอ้สารมันอยู่
修行部のミモ
อะไรนะ
โรงเรียนเดียวกันด้วยนะชื่อมันขึ้นอ่ะ
これから末永
คนโรงเรียนเดียวกัน
โอ้โหอะไรอะไรเขา
รอบรอบนี้ได้ เห็นไหม เอาเหี้ย
อะไรนะ
ทีเนตี้ไอ้เกเฮน่า
เอ้ยอย่างน้อยก็ตัวใหม่
新年早々すみません。
What the hell
ออกบ่อยดีนี่
เฮ้ย โอ้
เนี่ย <chuckles> อาบิดอส ไอตัวนี้ดี
ようやく海に到着です。さあ先生、たくさ
อืม
ตัวเบต้า
ん遊びましょうね。これからどうぞよろしくお願いします、先生。
ดูสูญสิ้นจังวะ
いつでも私に言ってくださいね。生の声が聞こえたのでここに来ました。
ดูชิวมาก
รอบนี้น่าจะได้แล้วมั้ง
จริงเหรอไอเกมนี้มันเคยใจดีด้วยเหรอ
เออ เนี่ยใบแรกเห็นไหมเห็นไหมบอกแล้ว
มันเคยใจดีด้วยเหรอ
<laughs> เดี๋ยว
また来ることになりました。
ตัวเดิมเฉย
新年早々
เออหมดแล้ว
หมด หมดแล้ว
けど私が一緒になる以上真面目にやってよね。
เฮ้ย
เชี่ย ไปไปรับในอีเวนต์เลย
ไป let's go
โอเค
โอเค
สิ้นหวังอะ
会えて嬉しい、先生。それで、今から何をすればいいの？
โคตรจะเกลือ โอ้ไม่ออกโว้ยเอามาเลย kaho
ครับ ห้าสิบดาวก็ดี
百鬼夜行連合
แค่อาทิตย์นี้เขาต้องห้าสิบดาวเลยผม
陰陽部副部長
เออ
桑上 kaho と申します。
ขึ้นได้อยู่ป่ะ
どうぞ。
ขยันเล่นไปละ